เจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการ เปิดหน้าฝึกไลฟ์สด หลังซูม พบมิตรดีมีธรรมยามเช้า ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ก็เป็นการฝึกไลฟ์สดเป็นครั้งที่ ห้าสิบห้า ระหว่างนี้ก็จะ ฝึกพัฒนาการเพิ่มขึ้นโดย โดยตัวดิฉันเองก็จะรอนะคะ รอ เพื่อท่านผู้ที่ ติดตามรายการไลฟ์สดย้อนหลังอาจจะมีจังหวะใดที่จะเข้ามาและเราก็จะได้คุยกันผ่านตัวหนังสือนะคะ อืม เนื่องจากว่าที่ผ่านมา ดิฉันก็ฝึกไลฟ์แบบเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่รอใครก็เป็นข้อหนึ่งที่เห็นว่าน่าจะมีโอกาสได้ปรับปรุงนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ เพื่อจะไม่เป็นการที่ใช้เวลาจนมากเกินไประหว่างที่รอ ก็จะขอโอกาสเรียน ให้ทราบถึงมงคล สามสิบแปด ข้อ ยี่สิบห้า นะคะ ในมงคล สามสิบแปด ข้อ ยี่สิบห้า เนี่ยค่ะ ก็จะกล่าวถึงเรื่องของความกตัญญูหรือกตัญญูตานะคะในคำว่ากตัญญูหรือกตัญญูตาเนี่ยหมายถึงว่าเป็นผู้รู้คุณ รู้จักตอบแทนคุณผู้มีพระคุณนะคะ หรือว่าผู้ที่มีความเมตตาคอยช่วยเหลือเรา แล้วขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากตอบแทนบุญคุณแล้ว เอ่อ ก็ยังมีการให้กำลังใจ ยามที่ท่านเดือดร้อนอย่างสัมมาทิฏฐินะคะ หรือท่านที่มีพระคุณกับเราให้กำลังใจตัวเราเองเนี่ยในยามที่ตัวเราเองเดือดร้อน อย่างมีสัมมาทิฏฐิด้วย ก็ถึงเวลาเราก็จะมีการตอบแทนบุญคุณกัน นะคะ ซึ่งใน ข้อนี้เนี่ยค่ะถือว่าเป็นมงคลที่ จะเกิดขึ้นได้ เมื่อเรามีมงคลตั้งแต่ข้อแรกถึงข้อ ยี่สิบสี่ นะคะ เมื่อมงคลข้อแรกถึงข้อ ยี่สิบสี่ มีความสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ ในมงคลข้อ ยี่สิบห้า ก็จะ มีความกระจ่างชัดจนถึงตัวเรา ตัวของบุคคลเองเนี่ยก็จะมีการปฏิบัติตอบกลับเป็นการตอบแทนพระคุณของ ผู้มีพระคุณนะคะ หรือผู้ที่ท่านมีเมตตาคอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอด ค่ะ ในส่วนนี้ ก็ดูว่ามีท่านใดที่เข้ามาในไลฟ์นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานดิฉันไป เรียนรู้เอาภายหลังว่ามีท่านเข้ามา เยี่ยมชมในไลฟ์หลังจากที่ ปิดไปแล้วค่ะ ก็ยังใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกมาฝึกไลฟ์สดเป็นครั้งที่ดูเหมือนจะเยอะนะคะ ครั้งที่ห้าสิบห้า แต่เรื่องพวกนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหม่สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ที่จะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็จะปรับให้เหมาะสมยิ่งยิ่งขึ้น เพื่อที่ท่านที่มาเยี่ยมชมในไลฟ์เนี่ยค่ะ เราก็จะได้มีการรู้กันมีปฏิสัมพันธ์กันว่าอืม ได้มีการเยี่ยมชมหรือเผื่อจะมีข้อ ข้อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น หรือบางทีอาจจะ ช่วยแนะนำดิฉันได้ด้วย นะคะ หรือบางครั้งบาง อย่างดิฉันอาจจะไม่ พูดเล่าหรือพูดบอกไปแล้วเหมือนกับ ท่านฟังแล้วอาจจะเอ๊ะ อาจจะมีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้นะคะในไลฟ์นี้นะคะ ค่ะคุยถึงตรงนี้ก็เพื่อจะได้เป็นการรอรอนะคะรอท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็ได้มีการคุยกันค่ะระหว่างที่รอก็จะคุยต่อไป เรื่อยๆนะคะ ในรายการวันนี้ก็จะเป็นการสรุปสิ่งที่ได้จากค่ายตามที่เรียนไว้ว่าสองวันสามวันที่ผ่านมาคือเริ่มตั้งแต่ศุกร์ศุกร์เย็นแล้วก็เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ทั้งวันตั้งแต่ตีสี่ถึงประมาณสองสามทุ่ม นะคะก็จะเป็นกิจกรรมค่ายกิจกรรมค่ายมีตั้งแต่การ เอ่อออกมาพูดคุยหรือมีกิจกรรมสุขภาพมีโยคะ รวมไปถึงมีการฟังเทศน์นะคะแล้วก็ในบ่ายของวันเสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยค่ะเราก็จะมีกลุ่มย่อย นะคะกลุ่มย่อยที่จะ กระจาย ผู้ร่วมรายการ แต่ละคนเนี่ยค่ะเข้าไปในห้องเล็กๆในซูมห้องเล็กๆนี่ก็คือประมาณสมาชิกอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหก คนซึ่งจะได้เป็นโอกาสเนี่ยค่ะได้กราบเรียนคำถาม ที่ค้างคาใจหรือกราบขอสัมมาทิฏฐิจากท่านสมณะท่านสิกขมาซึ่งแต่ละห้องเนี่ยจะมีท่านสมณะท่านสิกขมาอยู่ประจำห้อง เพื่อเมื่อเข้าสู่ไปแล้วเราก็จะมีการคุยโต้ตอบกันนะคะในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาดิฉันก็ได้ร่วม ร่วมกิจกรรมแล้วก็มีการ มีความประทับใจในทุกๆกิจกรรมเลยนะคะแม้ว่าบางกิจกรรมดิฉันขอสารภาพสารภาพนะคะถือว่าเป็นการปลงอาบัติมีอยู่กิจกรรมหนึ่งนะคะคือเมื่อวานตอนเย็นคงน่าจะเป็นเพราะว่าตื่นเช้าเยอะ แล้วก็ เดียนทานสองมื้อ แล้วก็หลังอาหารพอมาถึงช่วงกิจกรรมในการดูคือจะเป็นเป็นรายการเนคขมะเธียเตอร์นะคะเอ็นก็ ไปแบบเพ้อหลับ <laughs> คือไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาหลับนะแอบคือมีความว่าฝืนแล้วแต่มันอู้ไปนะคะ <laughs> เหมือนขับรถเราอู้ประมาณหนึ่งซึ่งอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ซึ่ง เอ่อครั้งต่อไปค่ะเรียนถ้าจะต้องมีรายการช่วงแบบนี้ต้องหนึ่งไม่กินจนอิ่มเกินทำให้ง่วงได้นะคะหรือ อีกวิธีก็คือลุกแล้วก็ขอไปล้างหน้าล้างตาก่อน นะคะอาจจะปิดหน้าจอซูมแล้วก็ลุกไปล้างหน้าล้างแล้วกลับมาฟังแต่เมื่อคืนเนี่ยตอนเมื่อเมื่อคืนในกลุ่มก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ทันคิดนะคะ พอง่วงก็ง่วงจริงๆนะคะแต่ก็เป็นแค่สองสองสองวูบนะคะสองวูบแล้วก็กลับ กลับมา เอ่ออยู่ในรายการต่อได้ค่ะในกิจกรรมตรงนี้เรียนก็สารภาพบาป <laughs> กับกิจกรรมที่ว่าแอบหลับแอบหลับโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะวูบไป ก็มีในช่วงเมื่อวานตอนบ่ายซึ่งจริงๆ ช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นไฮไลท์เลยนะคะที่ได้ได้มีการพบกับท่านท่านสมาท่านท่านสิกขมาศวันวันเสาร์ดิฉันก็ได้พบกับท่าน สิกขมาศท่านสิกขมาศก็ได้เรียนรู้จากท่านนะคะ ท่านสิกขมาศชื่อฉายาฉายาท่านท่านใช้ ชื่อว่าท่านสิกขมาศสัจฉิก ตานะคะ แล้วก็ในวันอาทิตย์ก็ได้พบท่านสมณะแก่นล่า ซึ่งทั้งสองวันเป็นเป็นอะไรที่ ที่ ดิฉันน่ะได้ได้ความเข้าใจของการว่าของของคำว่าถือศีลกับ เอ่อการตกภพนะคะตกภพก็เหมือนอย่างเราเข้าภวังค์หรือเราไปหมกมุ่นฟุ้งอยู่ในเรื่องราวของของตัวเราเองขณะนั้น เหมือนอย่าง เหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังว่า พอ รายการเนคขมะเธียเตอร์เนคขมะเธียเตอร์ก็คือเอาคลิป เอาเรื่องสั้นๆมาเปิดให้ดูแล้วเราก็มีการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ศึกษาธรรมะจากคลิปที่เราได้ดูร่วมกัน แต่ละท่านได้ได้มาดูร่วมกันแล้วก็จะมีท่านสมณะท่านเมตตาโปรดให้สัมมาทิฏฐิในเรื่องของการดูหนังดูภาพยนตร์เพื่อให้เกิดเป็นการ เป็นเป็นธรรมะนะคะซึ่งก็มีอยู่สี่ข้อ แล้วในเหตุการณ์เมื่อวานที่ว่าวูบไปสองวูบด้วยความง่วงลักษณะการวูบแบบนี้อะค่ะก็จะไปตรงกับเรื่องของการตกภพ ถีนมิทะคือง่วงเหงาเหานอนหรือว่า ซึมซึมตื้อๆเป็นภพที่เหมือนกับ เราไม่ได้รับรู้อะไรจากข้างนอกเลยซึ่งในลักษณะภพแบบนี้ค่ะเดียนก็ไปได้ ความเข้าใจที่กระจ่างชัดขึ้นจากใน กลุ่มช่วงบ่ายของวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ได้พบท่านสิกขมาศและก็พบท่านสมณะนะคะในส่วนนี้เนี่ยค่ะ เรื่องของภพ แล้วก็ย้อนไล่ขึ้นไปนิดนึงนะคะคือในเรื่องของศีลเพราะสองวันที่เข้ากลุ่มเรียนได้เรียนรู้เรื่องของศีลที่ละเอียดละออขึ้น แล้วก็ การที่เราจะ เราจะสามารถจัดการกับตัวเราเองได้เมื่อเราถือศีล อย่างปฏิบัติที่ ถูกตรงปฏิบัติไม่ผิด คือ การที่เมื่อเราปฏิบัติศีลศีลจะเป็นกรอบเดียนจะมักจะเรียกว่าเป็นกรอบ <laughs> เวลา <coughs> ขอไปค่ะ เวลาที่ เอ่อเวลาที่ ปฏิบัติในแต่ละวันพอนึกถึง ศีลปั๊บดิฉันก็จะมีภาพในหัวขึ้นมาว่าเหมือนกับมีกรอบสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ ภายใต้กรอบสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ ก็จะมี ในในกรอบสามเหลี่ยมอันนี้ค่ะก็จะมีสิ่งที่เรา ปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างคือเมื่อเรามีมีศีลแล้วเนี่ยค่ะเราจะต้องมีการปฏิบัติที่ไม่ผิดอีกสามอย่างเพื่อ เป็นตัว ร่วมกันกับศีล ในการปฏิบัติ อ่านรู้กิเลสของตัวเองนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยค่ะ ดิฉันก็ดีใจดีใจตรงที่ว่า ในวิธีการปฏิบัติดิฉันเริ่มเข้าใจคำว่ากิเลส ซึ่งหมายถึง เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งพลังงานพลังงาน ที่ทำให้เราเนี่ยวนเวียนอยู่กับสุขสุขทุกๆนะคะแล้วก็ อย่างนี้มายาวนาน แล้วก็เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ซึ่งเป็นความ เหน็ดเหนื่อยกับสุขสุขทุกๆตรงนี้ที่ วันหนึ่งพอเราอายุมากขึ้นก็ตายจากโลกนี้ไปโดยที่ ความสุขสุขทุกๆของพลังงานจิตเราอ่ะก็ยังจะวนอยู่ตรงนี้ ดิฉันมีความเชื่อเรื่องของชาตินี้และชาติหน้า หากว่าชาตินี้เนี่ยค่ะยังไม่สามารถหลุดได้จากวนเวียนตรงสุขสุขทุกๆตรงนี้แล้วเมื่อเกิดชาติใหม่พลังงานตัวนี้ค่ะก็ไป เมื่อตายไปแล้วพลังงานตัวนี้ก็ไปพอไปแล้วเดียนเป็นชาวพุทธเดียนเชื่อเรื่องชาติหน้าเมื่อเกิดใหม่ดิฉันก็จะยังวนเวียนอยู่อย่างนี้ แล้วถ้าจะเรียนรู้การหลุดจากวนเวียนตรงนี้จิตฉันจะต้องรู้จักเรื่องของกิเลส แล้วก็เอาตัวกิเลสออกเพราะฉะนั้นการปฏิบัติศีลเนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้เห็นกิเลสได้ชัดขึ้นด้วยการปฏิบัติที่ไม่ผิดสามอย่าง คือ สำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ โภชเนมตัญญุตาคือกับการกินอยู่หลับนอนของเราสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจกับสิ่งที่เรา เอ่อกินอยู่หลับนอน แล้วก็อย่างมีสติ ตื่นรู้นะคะหรือคำว่าชาคริยานุโยคะชาคริยานุโยคะดิฉันเรียนรู้มาว่าคือภาวะที่เราตื่นเต็มร้อยนะคะการที่เราตื่นตื่นที่จะเข้าไปรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา อะไรยังไงอยู่สสัมผัสอะไรอยู่ แล้วก็เมื่อตื่นรู้ตรงนั้นเนี่ยค่ะ เราก็จะ เป็นการรู้ ที่เนื่องจากเรากระทบสัมผัสกับสิ่งข้างนอก แล้วการรู้ตรงนี้ค่ะเราตามรู้ไล่มาถึงใจของเราว่าในใจของเรามีอาการยังไง แล้วอาการตรงนี้ที่เกิดขึ้นเป็นอาการที่ มีการเคลื่อนไปจากปกติยังไงลักษณะการที่มีการเคลื่อนไปจากปกติตรงนี้ค่ะ เป็นลักษณะหนึ่งที่ดิฉันเรียนรู้ว่านี่คือ อาการของกิเลสที่เขาแสดงออก นะคะแล้ววิธีหนึ่งที่จะจัดการกับกิเลสตัวนี้ก็คือดึงเขาคืนกลับมาสู่อาการจิตที่เป็นปกติ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ร้อยเรียงบวกลบคูณหารนะคะจากการเข้า กลุ่มย่อยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็จากสิ่งที่เรียนรู้มาก่อนหน้านั้น แล้วได้ไปลงมือปฏิบัติและเทียบเคียงเรียนรู้มาเรื่อยๆนะคะฉะนั้นในการปฏิบัติ ของทางพุทธ จะต้องมีเรื่องของศีล นะคะแล้วก็มีการปฏิบัติที่ไม่ผิดสามอย่าง รวมไปถึงเรื่องของกรรมฐานที่เราจะต้องทำคือการอ่านใจของเราว่ามีอาการอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรเมื่อเรารู้อาการอารมณ์ความรู้สึกนั้นแล้วก็จะต้องมีวิธีการจัดการไปตามลำดับ ฐานะ ที่เราปฏิบัติศีลห้าศีลแปดศีล ศีลที่เป็นอธิศีลขึ้นนะคะค่ะ ก็ดิฉันก็ยังรออยู่นะคะรอท่านผู้ที่สนใจติดตามในไลฟ์แล้วก็รอที่อยาก จะได้มีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันสดๆผ่านไลฟ์นี้นะคะแต่ยังไงก็ตามระหว่างรอดิฉันก็จะขอคุยไปเรื่อยๆนะคะในส่วนของ เอ่อกิจกรรมเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามี อีกท่านหนึ่งนะคะที่เข้าร่วมรายการซูมเช้านี้ได้ออกมาพูดคุย พูดคุยเรื่องที่มาพูดคุยเรื่องที่ มีคนที่ฟังธรรมแล้ว บางครั้งเขาไม่ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วเขาก็จากไปหรือเขาปฏิเสธ ที่จะฟังอีกนะคะ ซึ่งตรงหัวข้อนี้ที่ท่านหยิบขึ้นมา ไม่ใช่หัวข้อทีเดียวค่ะแต่แต่เป็นประเด็นที่แซมอยู่ในหัวข้อที่ท่านกำลังคุยถึงการแนะนำเพื่อน หรือผู้ที่สนใจมาเข้าร่วม ค่ายอุโบสถศีลแล้วท่าน เป็นสายที่ ปฏิสันถานนะคะแล้วก็ สายเพื่อมวลชนดิฉันขอเรียกอย่างนั้นนะคะแล้วท่านน่ะ อยากช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็อยากให้คนอื่นได้อย่างท่านได้ ท่านก็เลยคอยแนะนำแต่ว่าบางท่าน คอยแนะนำคอยดูแลแต่มีบางท่านที่รับปากแต่ไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมหรือบางท่านที่ เข้าร่วมกิจกรรมแต่ แต่แต่ก็ได้สักช่วงหนึ่ง แต่ในประเด็นที่เป็นเรื่องของการที่ ชวนคนมาฟังธรรมแล้วก็บางครั้งท่านมาฟังแล้วก็ปฏิเสธหรือตีทิ้งเพราะฟังแล้วไม่เข้าใจ ก็ส่วนนี้เนี่ยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าบางเรื่องในส่วนของธรรมะที่เราฟังเราก็ยังฟังไม่รู้เรื่อง แต่ถ้าเรามีความเห็นว่าเป็นศรัทธาว่าดีเราก็ฟังต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้าคนที่ฟังไปแล้วก็ตีทิ้งเลยแต่วันหนึ่งเมื่อเขาเจอเหตุการณ์บางอย่างเขาอาจจะแวบ คิดถึงในสิ่งที่เขาได้ฟังแล้วก็กลับมาสนใจมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะก็เป็นสิ่งที่คนที่มาก่อนแล้วอย่างดิฉันหรือคนอื่นๆที่ได้ฟังมาก่อนแล้วนะคะก็จะให้ความเข้าใจเขา นะคะให้ความเข้าใจแล้วก็ ถ้าสักวันเขากลับมาถาม เราก็ยังมีความพร้อมแล้วก็ยินดีที่เราจะช่วยบอกหรือ ช่วย เสนอวิธีการบางอย่างที่เราทำได้ ในประเด็นต่อมาที่เป็นหัวข้อที่ดิฉันจับได้ ก็เป็นคลิปตัวอย่างที่ท่านสมณะนำมาเปิดให้ดูในเช้าวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของเด็กๆที่ใช้พวกมือถือแล้วก็ตอนหลังเด็กเนี่ยพอได้ทำอะไรแล้วไม่ได้อย่างใจ ก็จะมีการทุบตีทำร้ายผู้ปกครอง นะคะใน วันนี้ก็มีผู้ร่วมรายการท่านหนึ่งก็เล่าเล่าถึงบรรยากาศที่ตัวท่านเองเป็นคุณแม่แล้วก็ให้ลูกใช้ iPad แล้วก็ คุณแม่เองบางช่วงท่านก็ยอมรับว่าในช่วงแรกๆเนี่ยท่านไม่ได้ มาปฏิบัติธรรมอย่างจริงจังหรือ ยังไงเรียนไม่ชัดเจนในจุดนี้แต่ ท่านสังเกตได้ว่าลูกมีอารมณ์ที่ ค่อนข้างจะเหมือนกับหงุดหงิดง่ายแล้วก็ขว้างปาเข้าของจนกระทั่งคุณแม่เองเนี่ยท่านมาฟังธรรมแล้วระหว่างฟังธรรมเนี่ยค่ะตัวลูกเองได้ยินได้ฟังไปด้วยแล้วเด็กเองตอนหลังเนี่ยค่ะมา ขอโทษคุณแม่ แล้วก็พฤติกรรมอารมณ์ก็มีการปรับเปลี่ยนไป ก็จะเป็นเหมือนกับอีกคนหนึ่งซึ่งในตรงจุดนี้ท่านสมณะเมตตาโปรดบอกว่าในการจัดการกับอารมณ์ของลูก ก็คือเมื่อเมื่อเห็นลูกมีอารมณ์ ที่เคลื่อนไปหรือที่เหมือนกับแตกต่างไปจากเดิมอันนี้ดิฉันพูดด้วยความเข้าใจดิฉันนะคะ ว่าเป็นลักษณะที่อารมณ์ลูกเนี่ยเคลื่อนไปจากเดิม แตกต่างไปจากเดิมก็ดึงเขาคืนมาดึงอารมณ์เขากลับกลับคืนมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตามนะคะที่เหมาะควรแล้วก็ดึงเขากลับคืนมาเมื่อสามารถดึงอารมณ์เขากลับคืนมาสู่ภาวะปกติสงบอารมณ์เขาได้แล้วอะค่ะ บางครั้งการดึงเขากลับคืนมาก็อาจจะไม่ต้องใช้ภาษาพูดอะไรก็ได้ แต่ว่าเป็นการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดความสนใจจาก อารมณ์ของเขาตรงนั้นที่เขาเหมือนจะคุมไม่อยู่แล้ว ค่ะเขาสามารถหยุดจากตรงนั้นมาสู่สิ่งใหม่ได้หลังจากนั้นมีจังหวะโอกาสแล้วเนี่ยก็กลับมาทบทวน กับลูกว่า อารมณ์ของลูกตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้ลูกเนี่ยรู้จักอารมณ์ของตัวเขาเองชัดเจนขึ้น ว่าอ๋อนี่คืออารมณ์ที่ เป็นอารมณ์โกรธนะเป็นอารมณ์โมโหเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีในตรง ส่วนนี้ค่ะดิฉันก็ได้เรียนรู้เพิ่มว่า ขณะเดียวกันเนี่ยค่ะเรียนก็กลับมาอ่านอารมณ์ของลูกในใจ ค่ะที่ต้องเรียกว่าเป็นอารมณ์ของลูกในใจก็คือว่าเวลาที่ลูกมีอารมณ์ลูกไม่รู้แต่ตัวเราเองตัวดิฉันเองเวลามีอารมณ์ดิฉันมีสติ รู้ตัวหรือเปล่าว่าตัวเองมีอารมณ์ถ้าเผลอสติหลุดสติไปแล้วดิฉันก็จะต้องรีบทบทวน ถ้าปล่อยเวลาไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง มาทบทวนก็ยังดีกว่าไม่ทบทวนแล้วก็อ่านรู้ แล้วยอมรับว่านั่นคืออารมณ์ของเราที่เราจะต้องปรับปรุง ท่านสมณะเมตตาบอกว่ายิ่งเราสามารถจะทบทวน ทบทวนอาการอารมณ์ของเราได้เร็วเท่าไหร่เป็นปัจจุบันได้เร็วเท่าไหร่เราก็จะสามารถมีความแววไวในการจัดการอารมณ์แล้วก็ พัฒนาจิตวิญญาณของเราได้ไวขึ้นเรื่อยๆนะคะฉะนั้นในการทบทวนมีโอกาสต้องรีบทบทวนเลยนะคะทบทวนอารมณ์ จากการจัดจับอ่านอาการของตัวเราเองได้อ่านอาการตัวเราเองได้ถ้าอ่านได้ในปัจจุบันขณะ แล้วเราคุมได้อยู่ไหมคุมไม่อยู่มีการแสดงอาการอารมณ์ตัวนั้นออกไป ถ้าแสดงออกไปแล้วรีบทบทวนถ้าทบทวนได้ในเวลาไล่ๆกันในปัจจุบันขณะถัดมาเนี่ย ยิ่งดีนะคะแต่ถ้าไม่ได้แม้ไม่ได้เรา ก่อนนอนสักคืนนี้เราอาจจะทบทวนตัวเองแล้วก็อบรมใจตัวเองบอกสอนตัวเองเพื่อที่เราจะได้ตัวดิฉันเองเนี่ยทำอย่างนั้นก็จะได้มีการพัฒนาจิตของตัวเอง นะคะซึ่งในวันนี้ค่ะก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวในการเข้าค่ายของตัวดิฉันเองแล้วก็มา คุยเล่าสู่กันฟังถึงประเด็นที่ได้จากรายการซูมเช้านี้ความประทับใจแล้วก็สิ่งที่ตัวดิฉันเองจะมีโอกาสได้นำไปใช้ นะคะสำหรับวันนี้ ในรายการ เปิดหน้า ฝึกไลฟ์สด หลังซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้านะคะดิฉันก็รอนะคะ รอแต่การรอตรงนี้ ก็ต้องขอขอบคุณมากขอบคุณใน โอกาสที่ว่าเดนได้พูดไปเรื่อยๆเดนได้ประโยชน์แล้วก็ ดิฉันได้ฝึกในการที่จะได้เห็นการโต้ตอบของตัวดิฉันเอง คนเดียว <laughs> นะคะ แล้วก็มีจิตที่อยากจะพัฒนาขึ้นอีก ตรงที่ว่าได้มีโอกาสคุยโต้ตอบกับ ท่าน ที่ มีจังหวะเวลาหรือมีโอกาสที่ตรงกันแล้วเรามา คุย แลกเปลี่ยนนะคะหรือ จะเป็นการ เอ่อ สอบถาม เตือนบอกหรือชี้ ให้เห็นข้อสงสัย หรือสิ่งที่ควรจะเป็นข้อถูกต้องกว่านะคะ เอ่อขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะทั้ง ที่ ได้ ชมย้อนหลังหรือมีคอมเมนต์เข้ามา ขอบพระคุณทุกท่านค่ะมีโอกาสพบกันอีกนะคะในฝึกเปิดหน้าฝึก เอ่อ เปิดหน้าฝึกไลฟ์สดหลังซูมพบมิตรดีมีธรรมยามเช้าเจริญธรรมทุกท่านค่ะ